ครับผมสวัสดีครับผมนายบดินทร์รุ่งราชกสิกุลครับผม AKA โยครับมันสนุกตรงที่ว่าคือจากที่ผมเนี่ยแทบจะไม่เคยดูฟุตบอลเจลีกเลยนะครับคราวนี้ก็มันก็ทำให้ผมต้องกลับมานั่งค้นหาว่าเฮ้ยเราจะจัดตัวยังไงแผนยังไงเพื่อจะมาแข่งมันสนุกตรงนี้แหละครับผมให้10เลยนะเพราะว่า ผู้เล่นแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยมีล้วนแต่เป็นโปรเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆเข้ารอบมาได้แบบโดยที่แบบว่าไม่แบบจิ้มอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยคือทุกคนเก่งเข้ามาคัดเข้ามานั้นยากยากจริงๆครับ ทัวร์นาเมนต์นี้ก็ยอมรับว่าตอนแรกค่อนข้างดีใจนะครับที่ทางสมาคมกีฬาและ Siamsport เนี่ยสนับสนุนการแข่งขันเกมฟุตบอลeFootballเพราะว่าปกติเนี่ยจะหาที่มาจัดเนี่ยค่อนข้างยากพอเห็นแล้วมีการผลักดันมีการมาจัดเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยก็สร้างโอกาสให้ผู้เล่นเกม eFootball เนี่ยครับได้เข้ามาโชว์ฝีมือโชว์ศักยภาพในการแข่งขันผมก็เห็นโอกาสให้ลูกอย่างน้อยก็มาแข่งขันเพื่อ ทดสอบฝีมือแล้วก็พัฒนาต่อไปแล้วก็อยากให้ลูกเนี่ยครับได้แชมป์รายการเนี่ยเพื่อว่าสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองขึ้นไปครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเทมทิศศรีนามครับ ชื่อในเกม AKA ก็เบส45ครับ เต็ม 10แล้วกันครับ เพราะว่าวันนี้ถือว่ายากเหมือนกันครับ เพราะว่าเกมแรกก็แพ้มาด้วยครับ แล้วก็ต้องมาเก็บ win ที่เหลือ ซึ่งต้องมีประตูพวกประตูได้เสียด้วยครับ แล้วก็ทำได้ครับ ลูกยิงแล้วกันครับ เพราะว่าผมยิงคมมาก ทัวร์นาเมนต์นี้ก็ดีครับ ผู้จัดดีมากแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆที่เล่นออนไลน์มา แล้วก็แบบมาเจอกันแข่งขันด้วยกันทุกคนก็เป็นบรรยากาศที่ เหมือนพี่น้องมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับสวัสดีครับก็ชื่อจริงก็นาริศมหาเศรษฐ์ครับ ชื่อในวงการครับก็ชื่อพิซซ่าซิกเกอร์ครับได้รู้จักกับนักเตะใหม่ๆครับของญี่ปุ่นบางตัวผมก็ไม่รู้จักบางตัวผมก็พอรู้จักชื่อเสียงมาบ้างได้สัมผัสนักเตะใหม่ๆสนุกดีครับผมความนิ่งครับผม ถ้าผมคิดว่าถ้าเราใจนิ่งครับเราเล่นได้ตามเกมของเราผมคิดว่าคู่แข่งก็จะต้องตามมาเล่นตามเกมของเราเมื่อไหร่ครับเราก็ชนะเขาได้ ครับก็สนุกมากครับการได้ใช้ทีมญี่ปุ่นแล้วเราก็แลกกันเล่นกันมันๆสนุกเน้นสนุกอย่างเดียวอะครับก็โอเคครับขอบคุณทางเจลีกครับที่ว่าให้โอกาสพวกเราได้สัมผัสบรรยากาศ การแข่งขันแบบ professional แล้วก็มีความแปลกใหม่อะครับที่เราต้องมาเล่นทีมญี่ปุ่นครับผมก็สนุกมากครับแล้วก็อยากให้จัดรายการนี้อีกมากเลยครับถ้ามีทุกปีได้ก็สนุกมากเลยครับดีเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อศิรวุฒิรุ่งรัตน์กสิกุลครับชื่อเล่นชื่อยีนครับ AKA ยีน JR ครับอายุ 13 ปีครับ ลองตัวนักเตะอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่เคยได้ลองแตะนักเตะเจลีกเลย ก็สนุกดีครับก่อนเที่ยงนี่คือผม ทุ่มกับการเรียนก่อนเลยส่วนเรื่องตอนเย็นๆก็ค่อยมาซ้อมครับค่อยทุ่มเทกับการซ้อม ก็บางทีก็เลยประมาณถึงประมาณ5ชั่วโมงได้ครับตั้งแต่วันแรกเลยครับ แล้วจนถึงวันนี้ครับก็ขอขอบคุณเจลีกครับที่จัดรายการดีๆแบบนี้ให้ผมมาได้มาแข่งและพิสูจน์ฝีมือตัวเองว่าเก่งขนาดไหนครับ
สวัสดีครับ ชื่อสุริยุฉัตรทางเลงครับ ชื่อในเกม ST7 ครับผม ก็มันก็ท้าทายดีครับ ท้าทายความสามารถเราดี เพราะว่าทีมเจลีกก็จะมีผู้เล่น ต่างๆ แบบที่เราไม่เคยเล่นนะครับ มันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งอาจจะเป็น เกมบุกที่หลากหลายอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ความแม่นยำในการเข้าทำ ก็คือเหมือน เขาเปิดโอกาสให้นักแข่งไม่ว่าจะเป็นใครอะไรเงี้ยก็สามารถสมัครได้ครับ จะได้มาประชันฝีมือกัน โชว์ฝีมือกันให้เต็มที่เลยครับ ก็ขอบคุณเจลีกนะครับที่จัดทัวร์นาเมนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมา ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อพรเทพแสงประทีปครับ ชื่อในเกม Chicken Kebab ผมเล่นแทบจะตลอดเลยครับ ใช่ เหมือนเล่นเป็นชีวิตประจำวันไปแล้ว เก็บ rank ไปเรื่อยๆครับ ก็เล่น ตามความสุขของเรา <laughs> สายเลี้ยงแหลกมั้งครับ ใช่ ผมชอบเลี้ยง <laughs> ไม่เก่งครับแต่ชอบเลี้ยงเฉยๆ <laughs> ก็สนุกนะครับ แล้วก็ได้เจอกับ player ที่แบบเก่งๆ หลายๆ คน ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทางสมาคมและเจลีกครับที่จัดรายการดีๆ อย่างนี้ให้เราได้มาร่วมเข้าแข่งขันกัน มีรายการที่แบบถ่ายทอดสดให้ผู้ชมทางบ้านได้ดู แล้วก็ให้ player ได้มานั่งแข่งขันกันในรายการนี้มันรู้สึกเป็น Esports ไปอีกขั้นหนึ่งเลยที่แบบโหระดับเจลีกมาจัดในประเทศไทยครับ ก็อยากให้จัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมชื่อเต้อมรพัฒน์จิระอมรนิมิตครับ AKA Scarlet ครับก็เต็ม10เลยครับเพราะว่าต้องฝึกใหม่ตั้งแต่แรกก็น่าจะเป็นเรื่องของ การคุมเกมครับแล้วก็ใช้ฉวยโอกาสในการเล่น Counter Attack สนใจตั้งแต่เมื่อมันจัดปีที่แล้วมันมีเงินรางวัลสูงแล้วก็ครั้งที่แล้วได้ไปเที่ยวดูบอลด้วยที่ญี่ปุ่นรอบนี้ก็เลยสนใจก็ลองมาสมัคร อยากเข้าร่วมดูครับครั้งนี้ก็ขอขอบคุณ J-League นะครับแล้วก็ Siamsport ที่จัดรายการแข่งขันดีๆให้พวกเราชาว Esports ได้มาเข้าร่วมสนุกกันนะครับก็อยากจะให้จัดอย่างนี้ทุกปีครับผมขอบคุณมากครับ